โอ้เนาะโลเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
แดงจึงครึ่งของเจ้าบ่ห้อย
ครับผม
ลูกตัวแม่ยังคัก
ลูกตัวแม่ครับ
แดงจึงครึ่ง เท่าไหร่เนาะครับผมนี่ ผมเท่าไหร่เท่าไหร่ห้อยเขาเปิดไว้
50,000 ครับผมห้อง50,000
ห้อง50,000ลูกตัวแม่ครับแดงจึงครึ่ง สีนี่ ว่าบ่มีหม่องตีเด้อพี่น้องแม่นางน้อยตัวนี้เพิ่นผสมหยังมาบุครับน้อยๆนี่
ไว้โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดบ่
แต่ว่าบ่มีใบมีหลอดบ่
บ่ครับ
บ่มีเนาะ แต่ว่าสีนี่
หายากเลยนะว่า
ครับ ส่งลูกไปทั้งพอวัดครับแม่นี่ แม่นี่สูงประมาณ140ครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมีย เครื่องดำๆทั้งแม่ทั้งลูก เท่าไดก็ห้อยเขาเปิดไว้
ห้อง50,000ครับต่อได้อยู่
50,000ต่อได้เนาะ
ครับครับครับ100 โลลงมาส่งพี่
100 กิโลส่งฟรี เป็นลูกที่ใดเพิ่นเอาห้อยเนาะตัวนั้น
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับ
ได้ยักเดือนเนาะคิดว่าห้อย
โอ้ผมเกิน3 เดือนหรอกครับ
3 เดือนเนาะ 3-4 เดือนประมาณนี้แหละแม่นางน้อยตัวนี้ 50,000ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ฝากนะครับเบอร์โทร
098
098
66
66
05
05
344
344
ห้อยเพชรครับอากาศ
หอยเพชรอากาศอำนวยเอาผู้ใดมัก
ตัวใดเป็นหมื่น
ฮะ
ตัวใดเป็นหมื่น
ห่วยแม่นบ่ <laughs> อันนี้นะห้อยมันเว้าหยอกกันเด้อพี่น้องโอ้ปานนั้นหรอกครับผม <laughs> นี่พี่น้องโอ้ลูกตัวเมียครับสีนี่ น่าจะคักกว่าหมู่ละครับแม่นางน้อยตัวนี้มื้อนี้เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดโคกระบือ ดอนทอยครับพี่น้อง อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวัน จันทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม 2566 ครับผม อ่ะมึงแล้วก็ขอกำลังใจพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มด้วยพี่น้อง ได้พาพี่พาน้องไปหาเลาะครับผม เอา พาพี่พาน้องไปลุยครับราคาสิเป็นยังไงงัวควายเขาดี นายห้อยกับห้อยรู้สึกว่าสิซื้อขายกันดีครับมื้อนี้ ไปรอเบิ่งสิมีพี่น้องเข้ามาตลาดบ่ คนหลายอยู่ครับ มื้อนี้คนหลายคนหลายครับพี่น้องสถานการณ์ซื้อขายน่าจะคึกคักครับเอาพาพี่พาน้องไปลุยครับผม บางนี้บ่พ่อ
ครับผมบอก รอๆเนี่ยมาลงเลย
สายเนื้อสายขุนครับพี่น้อง สูงน่าจะ145 เท่าไหร่พ่อห้องไว้
ห้องไป31ครับ
31
ครับผมต่อได้อีกครับ
ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้เยอะเลย
โอ้งัวตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง31ยังต่อได้อีกอยู่ สูงดีครับพี่น้องเขาขุนเด้อพี่น้องนี่ โครงสร้าง ขุนเป็นตะสูงแต่ใหญ่อยู่ครับนี่
เข้าขุนเข้าขุน
ครับ31ต่อได้เอาเบอร์โทรนะพ่อ
080
080
005
005
2289ครับ
2289พ่อสีแดงพ่อเจริญเอาขอบคุณหลายๆครับผม
มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนครับ
อ่ะมีอีกบ่
มาหาสายเลย
<laughs> ชาลีนี่เนาะ
ครับผมสายเลยครับสายเลย
ชาลีแม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวครับ
เอาผู้ใดมักชาลีแม่สาวครับพี่น้อง
แคลซี่ครับ
แขวซีตัวนี้สูงประมาณ140ท่านนับท่านสมไปพ่อ
ยังผสมครับ
แม่สาวเนาะ
เจ้าอาลาดปลา
ครับเขาคุ้นเขาเลี้ยงครับแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณา เท่าไรพ่อแม่เล่เขา
เปิด8,500ครับ
เงามัน
วังเสียวเงินครับ
เงามันเท่าไรพ่อ8,500นี่
28,500ครับ
หลักสองเนาะหลัก28,500ยาวอาลาดปานรถไฟคือกันครับเล่ตัวนี้ก็ได้
ขุนเลยครับความขุนเลย
พร้อมขุน พ่อเสแดง ได้สายขุนมาฝากพี่ฝากน้องเนาะมื้อนี้เนาะ มากับมาต่อเราเอาเนาะพ่อครับผม
อีกทีหนึ่ง080
080
005
005
2289ครับ
2289พ่อเสแดงครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผมอ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับผมจัดสายขุนมายางโก้เลยพี่น้องพ่อสีแดงมื้อนี้ สายขุนตัวเท่าใดเนาะห้อยซ้ำนี่
เก้าครับ
ฮะ
39
39มองเอาหรือต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้อยู่
โอ้เล่ใหญ่ครับสายขุนพี่น้อง แควใดแล้วครับนี่
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งเนาะ ก็สิประมาณ3 ปีมั้งครับเหลียวเบิ่งงัว
ยังนั่นก็สองเล่มตัวมันยัง
2-3 ปี สิประมาณ3 ปีละสูงประมาณ140 39ต่อได้
ครับผม
นอกจากสายขุนแล้วมีสายเลี้ยงบ่ครับของเฮา
สองสามตัวนี่แม่น
แดงจังครึ่งอยู่นี่ก็แม่นบ่นี่
นี่แดงนี่ก็แม่น
โอ้โถพี่น้องเอ้ยยาวอาลาดพร้อมไหมแดงยาว
ครับ
สูงน่าจะร้อยคิดว่าน่าจะเกือบ150อยู่แม่นี่
ครับผม
ทับสมไปครับหรือท้องว่าง
ยังท้องว่างครับ
แม่อยากลูกบ่
บ่ยังบ่ได้ลูกเด้
บ่ทันได้ลูกจักเทื่อ
ครับ มันขึ้นอยู่เมื่อวานนี่ผม
มันขึ้นบ่
ครับ
ยังบ่ทันได้ลูกจักเทื่อเด้อพี่น้อง
มันบ่ได้ผสมมันคิดว่าสิผสมอยู่
เอ้ยแต่ว่าสีนี่สุดยอดครับโครงสร้าง เท่าไรเราให้แม่นี่
47ครับ
47
ครับ
โอ้แม่บางไง
นี่29
เล่แม่สาวบ่ตัวนี้
แม่สาว
สูง140บวกครับตัวนี้พี่น้องเท่าไรก็ครับแม่นี่
3 29
29
ครับ
เอาถือลงมาครับพี่น้อง แล้วก็
สอง
แม่นางน้อย
ครับ
แม่นางน้อยแม่เฒ่าครับตัวนี้เครื่องดำ สูงประมาณ138เกือบ140อยู่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องเท่าไหร่ห้อยตัวนี้
32
32
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับได้ทุกโต
ครับผมโอ้ ทั้งสายขุนสายเลี้ยงครับมีเบอร์โทรมาห้อย
063
063
973
973
9039
9039
ครับผม
พ่อหยังครับ
มาทุย
พ่อทุยเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับ
ฝากทั้งสายเลี้ยงสายขุนไว้ครับผู้ใดมักตัวใดก็มาต่อรองเอาครับผม ทั้งแม่แดงแม่เฒ่าแม่เล่แม่ ไทยแม่ลูกผสมครับผม
ต่อได้ทุกตัว
ครับต่อรองได้คุยได้เอาฝากไว้ครับพี่น้อง สายขุนห้องเท่าใดละห้อยตัวนี้
27,500ครับ
27,500เอาให้เบิ่งราคาครับสายขุน
ครับ
ใหญ่ๆตันๆครับสูงอยู่ประมาณน่าจะ 127ครับ
ไปที่ต่อกับบุ้ยไปต่อได้ ถามเพิ่นบ่ต่อให้เจ้าต่อรถ
อ่ะห้อยเพิ่นต่อรองกันให้เพิ่นคุยกันครับผม มาเลาะเบิ่งโซน ของดีราคาถือกันนะพี่น้อง คือบ่ค่อยมีเนาะมื้อนี้เนาะ อ๋อคุณพ่อ คือบ่มีของดีราคาถูกเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่มี
ขายเบิดแล้วบ่หรือจังไดหรือบ่มีมา บ่มีมาเนาะ ครับผม
บ่ได้มาบ่
สวัสดีครับห้อยลูกตาลครับผมมาแล้วบ่มื้อนี้
ยังอยู่อ้าย
ครับผม ของเฮาอยู่บ่นี่รอนี่
บ่ค่ะ
บ่แม่นเนาะ ครับผม อ่ะทักทายห้อยลูกตาลครับ มื้อนี้โซนทั้งนี้ปกติมันจะเป็น งัวไทยน้อยครับพี่น้องมันจะเป็นของดีราคาถูกอยู่โซนทั้งนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีครับมาทักทายนายห้อยจักหน่อยครับผม
ขอน้ำใจกัน
เท่าไหร่ละครับผู้น้อยเฮา
ตัวน้อยอยากได้12ครับเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้12เพิ่นให้เท่าไหร่
เพิ่นให้11,500
ครับ
ว่ากันอยู่500
ฮะ
อันจะติมกันจะให้ค่ากันเงิน500น้องมันน้ำใจกันเฮาจังซี่เด้คือพี่ก็สิให้
นายห้อยกับ ห้อย
ขอน้ำใจกัน
หางใหญ่ครับรู้สึกว่าสิเป็นหางจากเพชรบุรีครับมามื้อนี้ ห้อยน้อยกับห้อยใหญ่ครับกำลังต่อรองกันเอาให้เพิ่นคุยกันครับอยากได้12เพิ่นให้กัน11,500ตอนนี้เอา ผูน้อยครับตัวนี้สูงอยู่ประมาณ120กว่าพี่น้อง อ่ะเบิ่งเสือดาวครับมื้อนี้ได้หยังมาเนี่ย เริ่มจากเล่นี่เนาะเล่น้อยสูงประมาณ120บวกเท่าได้ล่ะเล่น้อย ฮะ 14,500ยังต่อได้อีกบ่ ยังต่อได้อยู่เด้อพี่น้องผู้ใดหาเล่น้อยครับ ไว้ทะเลี่ยงพี่น้อง แล้วก็ตัวใดอีกล่ะของเรา นี่บ่
โคมนี่ก็แม่น
แม่ลูก แม่เท่าลูกแดง แม่โบด ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะตัวนี้ ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง แม่นี่สูงอยู่ประมาณ130บวก ลูกแดงจึงครึ่งเท่าไดล่ะแม่ลูกชุดนี้ 29,500เนาะ คือสีท้องว่างอยู่แม่ ท้องว่าง แล้วก็ตัวนี้แม่สาวบ่ แม่สาวเครื่องดำ สูงประมาณ126 27นี่แหละพี่น้องตัวนี้ เท่าไดล่ะแม่นี่ 21,500ครับแม่ สาวราคาถูกๆครับ 21,500แล้วก็ แม่สาวใหญ่ขึ้นมาตัวนี้ โอ้ เตะต่อครับพี่น้อง เตรียมปากคาบดิน ตัวนี้สูง น่าจะเกือบ130อยู่พี่น้องเครื่องดำเท่าได้ล่ะแม่สาว ตัวนี้
25,500
25,500โอ้งามนะครับพี่น้องตัวนี้ผมบอกเลยอยู่ใกล้ๆในเนื้อตัว สอใสครับ 25,500ประกันแข้งขาให้เนาะตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวใดอีกล่ะ เล่ แม่สาวตัวนี้สูงประมาณ128เท่าได้ล่ะแม่สาวเล่
21,500
21,500แล้วก็ แม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ลูกตัวผู้ แม่ในสูงอยู่ประมาณ128ครับตัวนี้ ลูกตัวผู้ ตัวผู้นี่สูงประมาณ เมตร 10ครับ แม่ลูกเท่าไหร่ล่ะชุดนี้ 27,500แล้วก็ทั้งคุณ นี่มีพี่น้องมาเบิ่ง งัวเสือดาวอยู่นี่พี่น้องงัวห้อยดาว
มีท้องอยู่บ่ล่ะ
มาแต่ไสเนาะคุณแม่
มาแต่พูนแต่ว่านอน
โอ้วานอนครับผม เอามาหาเลาะเบิง เอาดาวมาขายงัวให้เพิ่นซะก่อนเลย ครับ เอาต่อเลยครับ เพิ่นคุยกันซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมเพิ่นคุยกันแล้วเดี๋ยวผมจังสิกลับมาถามห้อยดาวใหม่เด้อพี่น้อง ห้อยชัยมงคลดีเนาะของเฮาเนาะ
ชัยมงคลฟาร์มจ้ะ
ชัยมงคลฟาร์มบ้านม่วงครับเพิ่นได้แม่นางมาฝากพี่ฝากน้องลำตัวยาวดีครับแม่นี่พี่น้อง สูงประมาณ135เครื่องดำ หางก็ยาวดีอยู่พี่น้องเครื่องดำๆท้ายบักใหญ่ เบิ่งด้านนี้ดูพี่น้องพาพี่พาน้องเบิ่งรอบๆครับ แม่สาวเนาะ
จ้าแม่สาว
บ่ทันทำมันสม
บ่จ้ะ
เท่าไรครับแม่สาวฮะ
เปิด31,500จ้ะ
31,500นี่พี่น้อง ต่อได้บ่ครับนี่
ก็ได้อยู่จ้ะ
ยังคุยได้อีกอยู่พี่น้อง ประกันแข้งขาให้บ่ครับนี่
ประกันอยู่
ประกันแข้งขาเนาะ 31,500ได้ไหมตัวครับมื้อนี้
ได้สองขายตัวหนึ่ง
โอ้มานแล้วห้อยใช้มงคลมื้อนี้เหลือตัวหนึ่ง 31,500ต่อเอาเบอร์โทรนะครับผม
090
090
3571
3571
962
962
จ้ะ
ห้อยชัยมงคลบ้านม่วงมีรถส่งเนาะ
จ้ะ
ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย
จ้ะจ้ะ
ครับผมแม่สาวครับห้อยชัยมงคลจัดมาฝากพี่ฝากน้องอ่ะ ฝากไปครับผม ได้กันและมาห้อย สาย ขุนครับพี่น้องผูน้อย เท่าไดละห้อยห้องไว้
คู่นี้ครับ38
โอ้แพ็คคู่
ครับตัวแดงนะครับ
38ถือตัวละ19แม่นบ่ นี่พี่น้อง ตัวนั้นสิสูงอยู่ประมาณ100เกือบ100น่าจะ130ครับตัวนั้น เท่าไหร่ก็ครับ38เนาะราคา ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ127ประมาณนี้แหละ เปิดแพ็คคู่บ่
ครับผม
แพ็คคู่38ต่อได้บ่
ได้ครับผม
ได้อีกอยู่เนาะอ่ะฝากแน่ล่ะเบอร์โทร
098
098
145
145
2811
2811ห้อย
ห้อยดำครับผม
ห้อยดำเนาะเอาได้สายผูน้อยครับสายเนื้อสายขุนมาฝากพี่ฝากน้องเอาขอบใจหลายๆล่ะ
ครับ
ครับผม พี่น้องมากระต่อรองเอาครับผมผู้ใดหาผู้น้อยอยู่พี่น้อง เนื้อหรือเลี้ยงต้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มันเป็นสายเนี่ยไหมครับ
สายเนื้อ
แม่น
เท่าไรล่ะครับ
ผมบ่อยากกล้าเว้าอันนั้นอย่างมันสมบ่ติดกับว่า
ย่านมันสมบัติย่าน
แต่ว่าน้ำเมือกมันขึ้นอยู่นะ
ย่านเสียซื้อห้อยต้อม
แม่นแม่น
เขาซื้อมาเอา
ขายเนื้อขายอยู่ครับ
ซื้อขายเป็นราคาเนื้อไปเนาะ
แม่น
ง่ายๆพี่น้อง
แต่ว่าน้ำเมือกมันออกอยู่นะ
เพราะว่าซื้อขายกันอยู่ตลาดพี่น้องเว้ากันตรง
ที่ว่าไปส้มนั่นจังซี่มัน
ๆครับ นี่พี่น้องมีเมือกขึ้นอยู่ข้างหลัง เปิดเป็นราคาเนื้อ
เปิดราคาเนื้อเอาราคา28เลยครับ
28
แม่น
เป็นราคาเนื้อไปเลย พี่น้องอยากลองเอาไปเลี้ยงไปสมเบิงก็บ่ว่ากัน
ครับผมแม่น
แต่ว่าก็ถ้ามันบ่เป็นท่า
ยันเสียเวลาเพิ่น
ก็จัดการไปตามระเบียบ
เอาราคาเนื้อแบบว่าซื้อไว้เงินก็บ่รู้อยู่แล้วขายเนื้อเลยนะ
ครับ ขายเนื้อไป
ถ้ามันสมติดก็โชคดีไปครับ
ครับผม
พูดไป
ถ้ามีลูกน่าจะประมาณลูกที่สอง
ลูกสองครับลูกสอง
ครับ สูง140
แต่ว่างวดนั่นเคยมีลูกไหมล่ะ
บวก คิดว่าน่าจะผ่านลูกมาแล้วเนาะ
ครับเพราะการดูมันมีอยู่
ครับผมเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้สัก8ครับผม
28
ครับ
ก็มาคุยกันเบิ้ง
มาคุยเบิ่งครับมาคุยกันเบิ่งครับบ่กวงบ่ไกลกับบ่ยากหรอกครับ
ถ้ามัก อ่ะ ครับฝากเบอร์โทรไว้นี่แหละ
092ครับ
092
981
981
1336ครับ
1336 หอยต้อมเนาะ
ครับผมให้ต้อมเจริญศิลป์นะครับเด้อ
ครับผมอ่ะขอบใจได้เลยล่ะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
งัวโตบางใหญ่พี่น้อง28บ่ขาดบ่ขาดครับพี่น้องเป็นท้ายเป็นเนื้อเป็นหยังไปก็บ่ขาดอ่ะอยากรุ่นอยากลองเอาไปเลี้ยงเบิ่งก็บ่ว่ากันครับผม ตัวนี้น่าจะเล่มั่นครับพี่น้อง ตันๆนี่แม่สาว เท่าไหร่บุนี่พี่น้องตัวนี้
ไปเขากล้องได้ละเขากล้อง
เท่าไหร่ห้อยเล่มั่น
เอ้มันนี่บ่ครับ
ครับแม่สาว
28
28เนาะ ผู้ใดมักใหญ่ๆตันๆครับพี่น้องหนาๆแม่สาวเด้อพี่น้องนี่ แยกแม่บ่นี่คือห้องหาแม่ ท้ายนี่สูงประมาณ128ครับพี่น้อง เอาเขาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ แดงดีหนังหนาดีแม่เลมัน อัน แม่นี่นกขี่ไส้หน้าผากนี่เท่าไหร่ครับแม่นี่ เท่าไหร่ครับแม่นี่
บ่24ครับ
24เนาะ
ครับ
สูงน่าจะ140อยู่พี่น้องตัวนี้แม่สาวเนาะ
ครับ
ครับ นายห้อยเพิ่นพาผมเบาแล้วพี่น้องนกมันขี่ใส่หน้าผาก <laughs> พญางัว <laughs> สาวเท่าไหร่กันล่ะนี่
4ครับ
24ต่อได้อีกอยู่
ก็ได้กันบ่หลาย
จักหน่อย บ่พื้นเนื้อตัวนี่ใหญ่นะครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรไว้นะห้อย
063
063
574
574
4117
4117ห้อยหยังเหรอซื้อเฮา
ห้อยดาครับ
ห้อยดาเนาะครับเนาะเซกานครเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับครับ
ครับฝากพี่ฝากน้องครับผม เครื่องดำเด้อพี่น้องแม่อัน นาน <laughs> นกขี่ใส่หน้าผากนี่เครื่องดำทั้งสองครับพี่น้อง เอาตัวนี้หางจับดีครับหางพ่วงดี หนาๆครับมาตัวใดก็มาต่อรองเอาครับพี่น้อง ได้กันเท่าไหร่ละห้อยแม่ลูก
โอ้ยังได้27ครับบ่ยังไม่ได้ขายครับ
27 โอ้เสี่ยวกลับบ้าน ครับผม แม่ลูกบ่ของเจ้าบ่ห้อย
บ่เจ้าของเขาเจ้าไปใส่
ของเขาเจ้าบ่
แต่ว่ายืนเบิ่งนี่แหละเบิ่งเนื้อหนังมันคืองาม
แม่ลูกว่าตินี่
แม่ลูก
โอ้เท่าไหร่ล่ะครับนี่เพิ่นห้องไว้
เพิ่นได้หาปลายครับ
50,000 กว่า ทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่
แม่ถึงลูก
ห่วย แม่นบ่50,000 กว่า
ครับเพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าว่านั่น แม่นบ่ 50,000 บาท
จังว่า
บ่แม่น
แม่สามลูกสอง มันแม่นบ่งัว 30,000 พี่น้อง
เออ พังผิดบ่ครับ ย่านพังผิดอยู่
ครับ
แม่มัน 30,000 ปลายอยู่แล้ว
ครับ สามกว่าสี่พุ้นล่ะนี่ เดี๋ยวเบิ่ง
คันว่าเขาจะได้ 30,000 ลูกมันก็ต้อง 60,000 กว่าพุ้นแหละ
ครับ แต่ลูกก็น่า
60,000 กว่าครับ
ฮะ
60,000 กว่าครับ
น่าจะ 60,000 กว่าเนาะ
ครับ ครับ เพราะว่าแม่มันก็เจ้าให้ 38
ถ้ามันขาย 50,000 กว่านี่ก็โสตายแล้วครับพี่น้อง โสลุบ
สิได้เอาแล้วก็ได้ แม่น ลูกมันก็เจ้าเอิ้น 30,000 น้อยๆ แม่มันเอิ้น 38
หมานแล้วบ่ครับมื้อนี้
บ่ ซื้องัวได้สองตัว
เป็นจั่งใดราคามื้อนี้
ราคานี่ โอ้ย
ถืกหรือแพงมื้อนี้
ฟันกันปานฟันหญ้าให้งัว
ตัวถืกตัวแพง
ตัวถืกตัวแพง
ครับ เป็นตาขึ้นไปหน้าอยู่บ่ ราคางัว
โอ้ย
หรือมีแต่สิ
มีแต่สิรูดถอยแล้ว
อยู่แล้วล่ะนะ
อยู่ อยู่ อยู่
ครับ
บ่ลงกว่านี้ บ่ขึ้นกว่านี้แล้วล่ะ
คิดว่าน่าจะทรงแล้วเนาะ ครับ เพราะว่าน่าจะลงสุดแล้ว
ลงสุดแล้ว
ครับ
คือมีแต่
โพได้หยังโพ
มันหน้างานได้บัดนี้ หน้าเทศกาล
ได้ขายจักโตแล้วโพ
ก็สิ ส่วนมากก็สิเป็นงัวอ้วนล่ะ
บ่ได้ขาย
พวกงัวเนื้องัวหยังเนาะ สิขายหลายขึ้น เป็นหน้า เอิ้นอิหยัง งานบุญแจกข้าวแหน่ งานแต่งแหน่ อิหยังพวกนี้ แม่นบ่
ประจำปีเลย
ครับ
สงกรานต์
คุณได้หลาย ครับ จักพันแม่นบ่โพ
นี่ละ ซั่วเวลาสั้นๆ นี่แล้วนะ มันก็สิจักหน่อยก็ลงนาแล้วก็เริ่มขายออกกัน
ครับ
มาออกกันอีกแล้ว
ครับ แต่ว่าขึ้นก็บ่ขึ้นหลายดอกเนาะ
เขาบอกว่าอิงเนื้อคือเก่าแล้วนะ
ครับ
อิงเนื้อ
สิให้ขึ้นคือกระแสช่วงงัวงามแฮงๆ เนี่ยคือสิยากเนาะ
กำลัง
ครับ
กำลังซื้อ
ครับ กำลังซื้อคนบ่มีเนาะ
ผู้ใดก็ประคองไป
ครับ
ใช้หนี้จ่ายสินนี่นะ รายได้ครับ มีหยังก็บ่เป็นราคานี่แหละเนาะ
ครับ
อย่างมันเข้า
ขอบคุณหลายๆ ครับผม ข้อมูลจากนายฮ้อยครับพี่น้อง ผู้เพิ่นซื้อขายงัวคู่มื้อ มีแต่ตัวละหมื่นบ่อยู่นี่ก็ได้ ก็ยังบ่มีผู้ซื้ออยู่ว่าติ ครับผม
โอ้ เขาได้อยู่ แต่ว่า
เนื้อหรือเลี้ยงเนาะครับเนาะ ฮ้อย คิดว่าเนื้อ
คนยังนุ่ม คนหน้าตา
สมบ่ติด
เก็ดนี่ บ่แม่นได้บ่เก็ด
ผูกเชือกคือผูกไว้สูงจังซั่น
มันจะบ่เหยียบเด้
มีเทคนิค มีเทคนิคจังใด
มันจะบ่เหยียบ มันจะบ่เหยียบ
เออ มาหามันล้มเด้อซั่น
ถ้ามันล้มก็ไม่ เตรียมข้าวคั่วข้าวหอมตัวได้เฮาเนาะ
ครับ ยังว่าผมว่าอยู่นี่ล่ะ <laughs> ผูกเชือกไว้สูงแท้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย เทคนิคการผูกเชือกอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ที่ผมเห็นดูๆ นี่ เพิ่นสิผูกเชือกไว้สูงๆ ครับ แต่ว่าอย่าผูกยาวเด้อพี่น้องนี่ ประมาณน่าจะบ่เกิน 2 เมตรครับ น่าจะเมตรกว่า นี่พี่น้อง บ่ให้มันขวางขา ส่วนมากจะเป็นการผูกชั่วคราวครับพี่น้อง ผูกคราวเดียว แล้วก็ใส่ในกรณีที่งัวบ่เป็นเสือกเด้อครับพี่น้อง สิผูกไว้แบบนี้ ผูกสั้นๆ ผูกสูงๆ ครับ เสือกสิบ่ได้พันขา อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันจันทร์เด้อพี่น้อง ทุกวันจันทร์ ตลาดโคกระบือดอนทอยครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ